ในระหว่างวันที่ 17 ถึง 26 มกราคม พ.ศ. 2565 นายอำนวย มากทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร มอบหมายให้นางสาวหทัยวาดวันชัย นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมโครงการอบรมพนักงานตรวจความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน พ.ศ. 2554 ประจำปี 2565 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมที่มีคุณสมบัติสามารถแต่งตั้งเป็นพนักงานตรวจความปลอดภัยได้ รวมถึงได้รับความรู้และทักษะในการปฏิบัติงาน เพื่อให้เกิดความมั่นใจและสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีนายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในการประชุมผ่านระบบแอปพลิเคชัน Zoom วันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2565 นายอำนวย มากทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร และนางมนัสเนตร ดิษปาน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดทำร่างแผนปฏิบัติการระดับชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชน หรือ National Action Plan on Business and Human Rights ระยะที่ 2 ในรูปแบบออนไลน์ เพื่อแก้ไขปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยภาคธุรกิจ บรรเทาผลกระทบเชิงลบที่เกิดจากการประกอบธุรกิจ และส่งเสริมการดำเนินธุรกิจที่มีความรับผิดชอบ เคารพสิทธิมนุษยชน โดยมีนายเกิดโชค เกษมวงศ์จิตร รองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ เป็นประธานในการประชุมผ่านระบบแอปพลิเคชัน Zoom และในวันเดียวกัน นายอำนวย มากทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร จัดประชุมเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร ประจำเดือนมกราคม 2565 ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร เพื่อทราบวาระการประชุมกรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการ ประจำเดือนธันวาคม 2564 พร้อมทั้งติดตามผลการปฏิบัติงาน ตัวชี้วัด ผลการเบิกจ่ายงบประมาณตามแผนปฏิบัติงาน และพิจารณาเรื่องการสมัครเข้ารับรางวัลเลิศรัฐประจำปี 2565 วันที่ 18 มกราคม พ.ศ. 2565 นายอำนวย มากทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยนางสาววันเพ็ญ ทักษิณ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ นายธรรมรัตน์ อ่ำบางราย นักวิชาการแรงงาน และนางสาวสมพร ทองนาค เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล เข้าร่วมงานรัฐพิธี วันยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปี 2565 โดยมีนายไพบูลย์ ณ บุตรจอม ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร เป็นประธานในการถวายพานพุ่มดอกไม้ และจุดเครื่องทองน้อย หน้าพระบรมสารีริสลักษณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ หอประชุมจังหวัดพิจิตร ศาลากลางจังหวัดพิจิตร วันที่ 18 มกราคม พ.ศ. 2565 นายอำนวยมากทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ตรวจบูรณาการสถานประกอบการด้านการขนส่งสินค้าหรือพัสดุภัณฑ์ ตามแผนปฏิบัติการ พิจิตรโมเดลห่างไกลยาเสพติด 2565 ร่วมกับศูนย์อำนวยการการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดพิจิตร สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 6 พิษณุโลก กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพิจิตร และปกครองอำเภอเมืองพิจิตร เพื่อขับเคลื่อนตามแผนการปฏิบัติการ การป้องกัน และการปราบปรามการแพร่ระบาดของยาเสพติดด้านการขนส่งสินค้าหรือพัสดุภัณฑ์ ให้คำแนะนำผู้ประกอบกิจการ และสุ่มตรวจสินค้าหรือพัสดุภัณฑ์ต้องสงสัย เพื่อสกัดกั้นยาเสพติดที่อาจถูกลำเลียงผ่านระบบขนส่งสินค้าหรือพัสดุภัณฑ์ จำนวน 6 แห่ง ผลการตรวจสถานประกอบกิจการทั้ง 6 แห่งปรากฏว่า ไม่พบพัสดุภัณฑ์ที่ต้องสงสัยเกี่ยวกับยาเสพติด
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
วันที่ 18 มกราคม พ.ศ. 2565 นายอำนวยมากทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร มอบหมายให้นางบัวขาวสมถวิล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายชวนากรอัศวพิชายน นักวิชาการแรงงาน เข้ารณรงค์ประชาสัมพันธ์ ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบกิจการ และสุ่มตรวจปัสสาวะลูกจ้างในสถานประกอบกิจการตามโครงการ พิจิตรโมเดลห่างไกลยาเสพติด 2565 ในสถานประกอบการจำนวน 4 แห่ง ผลการตรวจพบว่าไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะของลูกจ้างในสถานประกอบการทั้ง 4 แห่ง วันที่ 19 มกราคม พ.ศ. 2565 นายอำนวยมากทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร มอบหมายให้นางสาวมนัสเนตร ดิษบาน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดพิจิตร และคณะทำงานบริหารจัดการโครงการส่งเสริมรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SME จังหวัดพิจิตร เพื่อออกตรวจสอบและติดตามนายจ้างที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SME จังหวัดพิจิตร ในพื้นที่อำเภอตะพานหิน จำนวน 19 แห่ง ลูกจ้างรวมทั้งหมด 260 คน ผลการปฏิบัติเป็นไปตามหลักเกณฑ์ โครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SME จังหวัดพิจิตร วันที่ 19 มกราคม พ.ศ. 2565 นายอำนวยมากทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร มอบหมายให้นางบัวขาวสมถวิล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายธรรมรัตน์ อ่ำบางราย นักวิชาการแรงงาน เข้าตรวจสถานประกอบกิจการด้านการขนส่งสินค้าหรือพัสดุภัณฑ์ ตามแผนปฏิบัติการ พิจิตรโมเดลห่างไกลยาเสพติด 2565 เพื่อขับเคลื่อนตามแผนการปฏิบัติการ การป้องกัน และการปราบปรามการแพร่ระบาดของยาเสพติดด้านการขนส่งสินค้าหรือพัสดุภัณฑ์ ให้คำแนะนำผู้ประกอบกิจการ และสุ่มตรวจสินค้าหรือพัสดุภัณฑ์ต้องสงสัย เพื่อสกัดกั้นยาเสพติดที่ถูกลำเลียงผ่านระบบขนส่งสินค้าหรือพัสดุภัณฑ์ พร้อมทั้งรณรงค์ประชาสัมพันธ์ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจำนวน 3 แห่ง ผลการตรวจสถานประกอบกิจการทั้ง 3 แห่ง ปรากฏว่าไม่พบพัสดุภัณฑ์ที่ต้องสงสัยเกี่ยวกับยาเสพติด วันที่ 19 มกราคม พ.ศ. 2565 นายอำนวยมากทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร มอบหมายให้นางบัวขาวสมทวิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายธรรมรัตน์ อ่ำบางราย นักวิชาการแรงงาน รณรงค์ประชาสัมพันธ์ ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบกิจการ และสุ่มตรวจปัสสาวะลูกจ้างในสถานประกอบกิจการตามโครงการ พิจิตรโมเดลห่างไกลยาเสพติด 2565 จำนวน 4 แห่ง ผลการตรวจพบว่าไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะของลูกจ้างในสถานประกอบการทั้ง 4 แห่ง วันที่ 20 มกราคม พ.ศ. 2565 นายอำนวยมากทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร มอบหมายให้นางบัวขาวสมทวิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโต๊ะข่าว เพื่อติดตามผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม และขับเคลื่อนการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ประจำปี 2565 โดยมีนายสิงหราชวงศ์เสงี่ยม ปลัดจังหวัดพิจิตร เป็นประธานในการประชุม ณ ศาลากลางจังหวัดพิจิตร วันที่ 21 มกราคม พ.ศ. 2565 นายอำนวยมากทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร พร้อมเจ้าหน้าที่ ได้บูรณาการร่วมกับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานพิจิตร โดยนายธนาวุฒิ วัชราพงศ์ นักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานชำนาญการ เป็นวิทยากร เพื่อให้ความรู้แก่กลุ่มแรงงานนอกระบบผลิตตุ๊กตาออมสินบ้านแม่บุญเตือน เลขที่ 260 หมู่ 1 ตำบลเนินสว่าง อำเภอโพธิ์ประทับช้าง จังหวัดพิจิตร ซึ่งปัจจุบันได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ทำให้ไม่สามารถส่งสินค้าไปขายที่ประเทศลาวได้ จึงแนะนำให้จัดทำเพจ Facebook เพื่อประชาสัมพันธ์ขายสินค้า พร้อมกับให้แนวคิดในการพัฒนาคุณภาพสินค้า และสร้างสรรค์ชิ้นงานใหม่ๆ ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ในช่วงเทศกาลต่างๆ และให้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเกี่ยวกับสภาพการจ้าง สภาพการทำงาน ความปลอดภัย อาชีวะ และสภาพแวดล้อมในการทำงาน วันที่ 21 มกราคม พ.ศ.
2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร จัดโครงการอบรม ประชุมเชิงปฏิบัติการสถานประกอบกิจการ ที่เข้าสู่ระบบมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2565 จำนวน 2 รุ่น รวม 30 แห่ง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างแนวคิดให้นายจ้าง ลูกจ้างได้ตระหนักถึงความสำคัญของโทษ และพิษภัยของยาเสพติด รวมทั้งมีส่วนร่วมในการรณรงค์ ป้องกัน เฝ้าระวังไม่ให้ยาเสพติดแพร่ขยายเข้าสู่สถานประกอบกิจการ พร้อมทั้งสุ่มตรวจปัสสาวะ โดยมีนายอำนวยมากทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร เป็นประธานในการกล่าวเปิดประชุม จากผลการสุ่มตรวจปัสสาวะพนักงานในสถานประกอบการทั้ง 30 แห่ง จำนวน 119 คน ไม่พบผู้ที่มีสารเสพติดในปัสสาวะ วันที่ 21 มกราคม พศ 2565 นายอำนวยมากทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ 1 ประจำเดือนมกราคม 2565 ผ่านระบบประชุมทางไกลหรือวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เพื่อทราบผลการดำเนินงานตามนโยบายของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในการประชุม